สวัสดีครับผมกองครับผมมีรถอีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้ออกรถเพียง 41,900 บาท พร้อมของแถมครบเซตเลยนะครับวันนี้จัดโปรให้พิเศษเลยนะครับผมนะฮะคันนี้เป็นรุ่น m ิ X Active นะฮะเครื่อง 1.9 ราคา 1,154,000 บาทเท่านั้นครับผมในสิ่งที่ลูกค้าจะได้นะครับในโปรโมชั่นวันนี้ที่ผมจัดให้นะฮะหนึ่งเลยนะฮะนั่นก็คือในส่วนของตัวล้อแม็ก TE 37นะครับผมตัวนี้เป็นขอบ 18 นะฮะมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับผมตัวนี้เป็นไซส์ SUV นะครับผมนี่มาแบบหล่อๆแบบนี้คือจัดให้ฟรีกับลูกค้าเลยนะฮะและส่วนที่ 2 ก็คือตัวไฟตัดหมอกแบบ LED นะฮะตัวนี้เป็นแบบรุ่นท็อปกันเลยนะฮะให้ไฟตัดหมอกฟรีๆไปเลยนะครับผมพร้อมกับปุ่มเปิดปิดเนี่ยที่ด้านคอนโซลนะฮะเรา built-in มาติดตั้งให้อย่างดีเลยนะฮะและก็ในส่วนต่อไปนะครับผมด้านหลังของเราจะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ท้ายให้กับคุณลูกค้าด้วยนะฮะตัวนี้ฟรีให้ไปเลย 2 จุดนะครับผม พิเศษมากๆเลยนะฮะและรุ่นนี้นะฮะมีหน้าจอขนาด 7 นิ้วจากโรงงานนะครับผมรองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับผมพร้อมกับปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับผมและอีกอย่างคือมีกล้องถอยมาให้จากโรงงานอยู่แล้วครับผมแน่นอนเลยนะครับมีเซตนี้แล้วเพิ่มเซ็นเซอร์ถอยเข้าไปเพิ่มเสียงเตือนเข้าไปด้วยนอกจากตัวภาพแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่พิเศษที่สุดก็คือนะครับเราเปลี่ยนเบาะหนังให้กับคุณลูกค้ารอบคันเลย แล้วก็เบาะหนังเนี่ยสามารถ ใช้เป็นของตัว Nappa ได้ด้วยนะ อยากได้ Nappa ผมจัดให้แล้วนะฮะใช้เบาะหนัง Nappa ด้วย แล้วก็เลือกสีได้ด้วยนะฮะเลือกสีเลือกได้นะครับผมแล้วแต่คุณลูกค้าเลยนะฮะวันนี้นะครับพิเศษนะครับสำหรับสีเงินคันนี้ออกรถเพียง 41,900 บาทผ่อนเดือนละ 16,300 กว่าบาทเท่านั้นเอง หรือลูกค้าอยากได้เป็นสีขาวนะครับผมออกรถที่ 43,100 บาทนะครับผมผ่อนเดือนละ 16,500 กว่าบาทเท่านั้นเองครับผมสำหรับถ้าเกิดลูกค้าสนใจเซตนี้ก็สอบถามได้เลยนะฮะหรือว่า inbox ทักแชทหรือโทรมาก็ได้ครับผมเซลล์กองทัพอีซูซุสยามซิตี้สาขาสำโรงครับ สวัสดีครับ